มีงานวิจัยชัดเจนแล้วว่าความอ้วนเนี่ยมันสัมพันธ์กับความเสี่ยงโรคมะเร็งเป็นหลัก10ชนิดเลย
คนไทยเราป่วยเป็นโรคมะเร็งอะไรมากที่สุดไหมคะ
อันดับหนึ่งคือตับ
โอ้มะเร็งตับมากสุด
มะเร็งตับ มะเร็งอื่นที่เจอบ่อยก็คือมะเร็งปอด แต่ผู้หญิงก็อันดับหนึ่งก็มะเร็งเต้านม ซึ่งมะเร็งเต้านมนี้ก็เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมค่อนข้างเยอะ คือปัจจุบันเนี่ยมันเทคโนโลยีมันลึกไปขนาดว่าเราต้องวิเคราะห์ก้อนมะเร็งของแต่ละคนเนี่ยให้เห็นเลยว่าตกลงมันผิดปกติยังไงยังไง แล้วมันก็มีงานวิจัยมารองรับส่วนหนึ่งว่าถ้าเป็นแบบนี้การรักษาสูตรไหนจะเหมาะที่สุด ทำไมมันถึงกลายเป็นโรคที่มันกลายเป็นโรคเฉพาะบุคคล
ค่ะ
มันคล้ายๆกับพวกเชื้อโควิด เชื้อไข้หวัดใหญ่อะก็คือมะเร็งเองมันก็ต้องหลบ
อืม
เพื่อให้มันอยู่รอดถูกไหมฮะ
ค่ะ
โครงการที่เป็นชีววัตถุคล้ายคลึงเนี่ยอันนี้มาจากความช่วยเหลือของประชาชนไทยช่วยกันบริจาค ปีหน้าเนี่ยเราจะทดสอบในมนุษย์แล้ว mission ของมหาวิทยาลัยก็คือเราทำทั้งคู่คือทำไงให้คนไทยเข้าถึงยาให้เร็วที่สุด เราอยากให้ผลักเข้าสู่สปสชเลย หวังว่าอนาคตถ้ามัน success จริงๆเนี่ยประเทศไทยมีโอกาสเข้าถึงในราคาที่ต่ำกว่า
อยากจะชวนอาจารย์คุยอย่างนี้ก่อนนะคะเกี่ยวกับภาพรวมเรื่องของโรคมะเร็งเนาะคือตอนนี้เนี่ยเราได้ยินข่าวว่าคนไทยเป็นโรคมะเร็งกันเยอะขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มคนที่อายุน้อยๆแบบ30กว่า20 กว่าค่ะอันนี้เนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วอาจารย์พอจะมีสถิติอะไรมาแชร์กันไหมคะ
อืม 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 อืมอืม ครับ อันนี้จริงๆก็เป็นเรื่องจริงแล้วก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทย
ค่ะ
นะฮะก็เป็นทั่วโลกคราวนี้เร็วๆแบบง่ายๆอาจจะมีประมาณสัก3-4ปัจจัย
ค่ะ
นะฮะอันแรกมีข้อมูลค่อนข้างชัดก็คือเรื่องของพฤติกรรม อย่างตัวอย่างที่ชัดเจนคือเรื่องภาวะโรคอ้วน แล้วก็มีงานวิจัยชัดเจนแล้วว่าความอ้วนเนี่ยมันสัมพันธ์กับความเสี่ยงโรคมะเร็งเป็นหลัก10ชนิดเลยจริงเรื่องแอลกอฮอล์ก็เพิ่มมากขึ้น แล้วก็แอลกอฮอล์ก็ทราบอยู่แล้วว่ามีความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งกันหลายชนิด อันที่2ก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ก็คืออย่างง่ายๆสุดก็คือฝุ่น ก็มีหลักฐานชัดเจนเรื่องฝุ่นกับโรคมะเร็งปอด สิ่งแวดล้อมอื่นก็น่ากังวลอาจจะมองไม่ค่อยเห็นกันมาก ก็พวกสารเคมียาฆ่าแมลงพวกนี้ก็เพิ่มมากขึ้น เรามีอัตราการใช้ยาฆ่าแมลงค่อนข้างสูงในประเทศไทยแล้วก็ปัจจัยที่3ก็จะเป็นพวกเกี่ยวข้องกับพวกเชื้อไวรัสบางตัว
ค่ะ
ชัดๆตอนนี้ก็คือ HPV เคยได้ยินไหม
ค่ะเกี่ยวในมะเร็งปากมดลูกใช่ไหมคะ
ปากมดลูกหรือว่ามะเร็งที่เป็นช่องปาก ซึ่งแม้ว่าตอนนี้จะมีนโยบายให้ฉีดให้กับเด็ก นะฮะแต่ว่าก็ยังอาจจะไม่ได้
ค่ะ
100% แล้วก็อัตราการติดเชื้อในเด็กผู้หญิงเนี่ยเป็นหลัก 10% ก็ทำให้เด็กมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง แล้วก็มันยังมีปัจจัยใหม่ๆที่เริ่มมีคนเห็นแล้วจริงๆมันมีงานวิจัยอันใหม่ที่เขาไปเจอว่ามันมีเชื้อโรคในลำไส้มันไปปล่อยสารที่มันทำให้ DNA ของในลำไส้มันอาจจะผิดปกติไปอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องอาหารก็ได้
อืม
เราหลายอย่างเรายังไม่รู้แต่ว่าโดยรวมแนวโน้มเพิ่มขึ้นจริงๆ
ค่ะ มีคนแชร์เมื่อไม่นานมานี้เนาะในโลกออนไลน์ว่า เคยมีการทำวิจัยในต่างประเทศพัดไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับอะไรที่บอกว่า
อืม
พ่อแม่ครอบครัวนี้เป็นมะเร็งเยอะมากแล้วออกมีลูกมาก็เป็นมะเร็งกันอันนี้ก็เกี่ยวกับข้องกับกรรมพันธุ์ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
อืมอืม อืม ที่มะเร็งที่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรมที่ค่อนข้างชัดก็คือมะเร็งเต้านมก็คือคุณแม่ต้องมีความเสี่ยงอาจจะทางสายทางแม่แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่พันธุกรรมอย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมด้วยที่ทำให้ครอบครัวหนึ่งอา
มีความเสี่ยงมากขึ้น
จจะมีความเสี่ยงมากขึ้นรวมๆผมว่ายังเหมาไม่ได้ว่ามันจะอย่างใดอย่างหนึ่งผมว่ามันอาจจะรวมๆกัน
แล้วยิ่งตอนนี้มันเหมือนมีโลกโซเชียลเนาะคุณหมอคนก็ออกมาแชร์กันเยอะว่าเป็นมะเร็งนู่นมะเร็งนี่อะไรกันอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราเปิดดูสถิติจริงๆแล้วคนไทยเราป่วยเป็นโรคมะเร็งอะไรมากที่สุดแล้วก็เรียงไป3
ครับ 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 อ่าฮะ อืม อืม อ่า
4 5ลำดับไหมคะคุณหมอ
อันดับหนึ่งคือตับ
โอ้มะเร็งตับมากสุด
มะเร็งตับเป็นผู้ชายเป็นส่วนใหญ่
ดื่มเหล้าสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าจริงๆเป็นเชื้อไวรัสตับอักเสบบีซึ่ง
อืม
รุ่นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็ฉีดวัคซีนกันเยอะแต่ที่เห็นเป็นกันอยู่เพราะว่าเป็นรุ่น
คุณพ่อคุณแม่รุ่น
เจนที่อาจจะยังฉีดไม่ครบพวกไขมันพอกตับพวกนี้ก็มีส่วนพวกนี้ก็ดีคือหลีกเลี่ยงได้จะมาปรับพฤติกรรมมะเร็งอื่นที่เจอบ่อยก็คือมะเร็งปอดก็จากสิ่งแวดล้อมฝุ่นเพลินใช่ไหมแล้วก็จริงๆก็มีพันธุกรรมส่วนหนึ่งด้วยแต่ผู้หญิงก็อันดับหนึ่งก็มะเร็งเต้านมซึ่งมะเร็งเต้านมนี้ก็เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมค่อนข้างเยอะอ้วน
ค่ะ ฝุ่นต่างๆอ่า
ไม่ออกกำลังกาย
ค่ะ
อะไรต่างๆอย่างอื่นก็เป็นที่คุ้นๆกันก็พวกมะเร็งปากมดลูกก็เกี่ยวข้องกับเชื้อ HPV แล้วก็ลำไส้ใหญ่
HPV อ่า
ลำไส้ใหญ่ก็เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมบริโภคอย่างที่บอกพวกเนื้อแปรรูป
ค่ะ
แอลกอฮอล์
อันนี้ก็เป็นมะเร็งยอดฮิตละกัน
ยอดฮิตเลยใช่
ของคนไทยที่เป็นมากันมาแล้วก็เสียชีวิตกัน
แล้วเป็นมากขึ้นเพราะอย่างที่ถามว่าเพราะว่า
เป็นมากขึ้น
ด้วยพฤติกรรมเรื่องสิ่งแวดล้อม
แล้วพอเราพูดถึงวิธีการรักษาในปัจจุบันบ้างนะคะคุณหมอคือเราก็จะคุ้นเคยว่ามันก็จะมีวิธีการรักษาโรคมะเร็งหลายแบบเนาะอยากรู้ว่าแบบไหนที่ปัจจุบัน
ครับ อืม อืมครับ อืม อืม
มันมีประสิทธิภาพที่สุดหรือว่ามันยังมีข้อจำกัดอะไรอยู่บ้างกับวิธีดั้งเดิมที่เราใช้กันอยู่เนี่ย
อืม อืม มีตั้งแต่ผ่าตัดฉายแสงเคมีให้ยามุ่งเป้าแล้วก็มาถึงเรื่องภูมิคุ้มกันบำบัดที่เดี๋ยวเราจะคุยกันนะต้องตอบว่าเราไม่สามารถเหมาได้เลยมันมีความละเอียดละออมากๆว่ามะเร็งชนิดนี้คนไข้คนนี้อาจจะมีความผิดปกติของเขาที่พิเศษคือปัจจุบันเนี่ยมันเทคโนโลยีมันลึกไปขนาดว่าเราต้องวิเคราะห์ก้อนมะเร็งของแต่ละคนเนี่ยให้เห็นเลยว่าตกลงมันผิดปกติยังไงยังไงแล้วมันก็มีงานวิจัยมารองรับส่วนหนึ่งว่าถ้าเป็นแบบนี้การรักษาสูตรไหนจะเหมาะที่สุดใช่เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆตอนนี้มันด้วยความรู้ที่มากขึ้นมันทำให้
คุยกัน อืม
มะเร็งอาจจะมองเป็นโรคเฉพาะบุคคลไปเดี๋ยวนี้มันจะมีคำว่า precision medicine
ค่ะ
คือรักษาให้มันแม่นยำมุ่งเป้าคือมะเร็งก็เป็นแบบนั้นถ้าดีสุดก็คือต้อง เข้าใจบริบทแล้วก็ความผิดปกติของคนไข้คนนั้นแล้วเราก็เอางานวิจัยที่ดูแล้วมัน match กับ character ของมะเร็งของคนไข้คนนั้นมากสุดมารักษาทำไมมันถึงกลายเป็นโรคที่มันกลายเป็นโรคเฉพาะบุคคล
ค่ะ
มันคล้ายๆกับพวกเชื้อโควิดเชื้อไข้หวัดใหญ่อะก็คือมะเร็งเองมันก็ต้องหลบ
อืม
เพื่อให้มันอยู่รอดถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมะเร็งไม่ใช่ว่าเป็นมะเร็งแบบนี้แล้วเป็นอย่างนี้ตลอดมันจะมีการกลายพันธุ์พอเรารักษาด้วยยาสูตร1สูตร2แล้วถ้าเกิดมันยังฆ่ามะเร็งไม่หมดมันก็กลายพันธุ์ไปเป็นเพี้ยนไปที่หลบไปหลบมา
ก็คือหลีกหนีวิธีการรักษา
หลีกทีเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าสุดท้าย คนไข้2คนเป็นมะเร็งเดียวกันแต่สุดท้ายอาจจะรักษาได้ผลไม่เท่ากันเพราะว่าการกลายพันธุ์ไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
ก็เลยเป็นที่มาว่า มันก็เลยต้องมียาพัฒนาออกมาใหม่ขึ้นอีกใหม่ขึ้นอีกเพราะว่ามันอาจจะกลายพันธุ์เป็นค่าใหม่ที่ยาในอดีตที่มีอาจจะไม่ work
อืม ใช้ไม่ได้อืม
เพราะฉะนั้นถ้าพูดถ้าเข้าใจแบบนี้ก็แปลว่าสุดท้ายเราก็ต้องมียาอีกเยอะแยะเลยอ่ะที่มันจะ match กับการกลายพันธุ์ของคนไข้คนนี้คนนั้นคนนู้น
อืม ค่ะ ก็เหมือนกับ
มันไล่ตามไล่ตาม
ต้องไล่ตามโรคมะเร็งอย่างนั้นเลย
<laughs> เหมือนไล่ตามโรคมะเร็งใช่ตอนนี้เป็นอย่างนั้น
ค่ะคือปกติอันนี้ไม่ทราบว่าคุณหมอพอจะมีข้อมูลว่าปกติการรักษาโรคมะเร็งแบบต่อหัวต่อคนนี่ในสิทธิประกันสังคมหรือว่าสิทธิแบบประกันสุขภาพทั่วหน้าเนี่ยเราอยู่ที่ระดับไหนคะ
อ่า ครับ อืม ครับครับ ฮะ ยากลุ่มใหม่ๆเลยอะแทบจะไม่มี <laughs> เข้าไม่ถึงกันเลยใช่
ยังไม่ได้ครอบคลุม
คือพูดง่ายๆถ้าเกิดเดือนหนึ่งเป็นแสนอะซึ่งยากลุ่มใหม่ๆอาจจะเป็นยามุ่งเป้าหรือยาที่เป็นยาแอนติบอดีพวกเนี้ยเป็นหลักแสนเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะ
ค่ะ ทะลุไปเลย
ใช่เพราะว่างบประมาณเราก็มีจำกัดอ่าฮะ
เพราะจริงๆเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะกับคุณหมอเนี่ยก็คือเรื่องของการรักษาโรคมะเร็งด้วยภูมิคุ้มกันบำบัดซึ่งเอาจริงส่วนตัวพัดก็ยังไม่เคยได้ยินคำนี้นะคะและเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินวิธีการรักษาโรคมะเร็งด้วยวิธีนี้อยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่า
ครับ อืม อืม ครับ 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 อืม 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 อ่าอ่า ครับครับ อืม
ภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยมันช่วยรักษาโรคมะเร็งยังไงมีลักษณะความโดดเด่นยังไงบ้าง
อืมอืม อ่า ครับครับ จริงๆภูมิคุ้มกันของเราอ่ะในธรรมชาติในมนุษย์หรือจริงๆในสัตว์เนี่ยมันไม่ได้สร้างมาเพื่อ จัดการเชื้อโรคอย่างเดียวจริงๆมันสร้างมาเพื่อจัดการสิ่งแปลกปลอม
ค่ะ
ซึ่งมะเร็งเองก็เป็นสิ่งแปลกปลอม
การกลายพันธุ์
นะ ใช่การกลายพันธุ์ใช่มะเร็งเวลากลายพันธุ์หน้าตาของมันก็ไม่เหมือนเซลล์ปกติใช่ไหม อันนี้จริงๆถ้าตามธรรมชาติอ่ะจริงๆภูมิคุ้มกันเนี่ยเป็นด่าน แรกอยู่แล้ว
อืม
ในการ ป้องกันหรือจัดการมะเร็งในคนทั่วไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าหลักการคิดแบบนี้มันก็ดูแล้วก็ตรงไปตรงมางั้นเรา รักษามะเร็งโดยทำให้ภูมิคุ้มกันมัน เก่งขึ้นแข็งแรงขึ้นแต่ว่าอาจจะรู้สึกว่ามันใหม่เพราะว่าในอดีตเนี่ยเขามีคนคิดมาเป็นหลักร้อยปีแล้วแต่ว่ามันยังไม่ค่อยจะได้ประสิทธิภาพเท่าไหร่จนมาช่วงเมื่อสักปี 2018 เนี่ยนักวิทยาศาสตร์สองท่านคนหนึ่งอยู่ที่อเมริกาอีกคนหนึ่งอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ไปเจอกลไกบางอย่างมาอธิบายว่าทำไมกระตุ้นภูมิคุ้มกันเฉยๆเนี่ยมันไม่ work มันมีกลไกธรรมชาติที่ไปหยุดไม่ให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยมันทำงานได้เต็มที่
อืม
มันก็เลยทำให้ภูมิคุ้มกันของคนไข้บางทีมันทำงานไม่ได้เต็มที่
ใช่ไหม ค่ะ
นะแล้วพอเขาไปเข้าใจกลไกนี้ปุ๊บเขาก็เลยไปพัฒนายา ทำให้ภูมิคุ้มกันมันทำงานเต็มที่เลยไอเดียที่เป็นร้อยปีเนี่ยก็เลย
อืม
work ละอืม
ก็เลย นำไปสู่การพัฒนาตัวยาใหม่ๆขึ้นมา
ใช่ใช่ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าพอเข้าใจตรงนี้ปุ๊บก็เลยเปิดขึ้นมาเป็นอีก track หนึ่งของการรักษามะเร็งก็คือใช้ภูมิคุ้มกันบำบัด
ทีนี้ค่ะก็จะเกี่ยวข้องกับยาที่คุณหมอพูดมาก่อนหน้านี้เนาะยาชีววัตถุโมเลกุลใหม่ตัวนี้คือยาอะไรแล้วมันไปเกี่ยวข้องกับการรักษาแบบภูมิคุ้มกันบำบัดยังไงบ้างคะคุณหมอ
อืม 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 อ่าเวลาเม็ดเลือดขาวไปเจอมะเร็งเนี่ยฮะเม็ดเลือดขาวก็โอเคฉลาดแล้วว่าโอเคพยายามจะไปฆ่ามะเร็งเวลาฆ่ามะเร็งคือมะเร็งมันที่ก้อนใหญ่ๆมันไม่ได้ฆ่าหมดทันทีเม็ดเลือดขาวเองก็พอสู้ไปกับมะเร็งไปสักพักนึงเนี่ย
อืม
มะเร็งก็จะมีการปรับตัว
ค่ะ
นะมะเร็งมันจะมีการแสดงออกโปรตีนบนผิวมะเร็งอ่ะ ชื่อ PDL1 ส่วนเม็ดเลือดขาวเองก็จะมีการแสดงออกโปรตีนชื่อ PD1 ถ้ามัน2ตัวนี้เม็ดเลือดขาวเจอกับมะเร็งแล้วไอ้โปรตีน PDL1 กับ PD1 มาเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำให้เม็ดเลือดขาวหยุดทำงาน
อ๋อค่ะ
มันจะหยุดฆ่าเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมีการพัฒนาอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันมาแยกไอ้2โปรตีน2ตัวนี้ออกจากกัน
อ๋อค่ะ ก็คือยาตัวนี้
ก็คือยาตัวนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นยาโปรตีนซึ่งยาโปรตีนเนี่ยศัพท์เทคนิคก็จะเป็นชีววัตถุ
ก็คือจริงๆมันก็คือตัวโปรตีนนั่นแหละ
พูดง่ายๆ โปรตีนใช่ที่เรียกว่าชีววัตถุเพราะว่าเวลามันผลิตอ่ะ มันไม่ได้เอาสารเคมีมาผสมผสมกัน
อืม
มันต้องผลิตมาจากเซลล์สิ่งมีชีวิต
ทีนี้เราสามารถใช้ยาตัวนี้ได้เมื่อ เราส่งสัญญาณว่าเราเป็นมะเร็งแล้วเท่านั้นหรือว่าบางคนอาจจะคิดว่าเราป้องกันก่อนได้ไหมทำให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงตั้งแต่แรกได้ไหมเป็นไปได้ไหมคะ
อ่า ไม่ดีเพราะว่ายาตัวนี้ถ้ามันไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวในคนที่ยังไม่เป็นอะไรบางทีเม็ดเลือดขาวถูกกระตุ้นมากไปก็อาจจะอักเสบได้
อ๋อค่ะค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆยากลไกของมันคือการที่พอเม็ดเลือดขาวมันถูกหยุดทำงานเราไปแก้ไม่ให้มันถูกหยุดให้มันกระตุ้นขึ้นมาใช่ไหมมันต้องเกิดเหตุการณ์ให้ไปหยุดทำงานก่อน
อืมอืม
ถ้าเกิดอยู่ดีๆเราไปฉีดให้คนทั่วไปมันก็อาจจะทำงานมากเกินไป
ไม่เหมาะ
ไม่เหมาะไม่เหมาะฮะ
ค่ะ ก็คือตอนนี้การวิเคราะห์วิจัยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของยาตัวนี้เนี่ยอยากรู้ว่ามันถึงขั้นตอนไหนแล้วค่ะสำหรับทีมวิจัยของจุฬาเองเนาะว่าเราทำ
อืมอืมอืม เข้าใจอ่าฮะครับ ครับครับ
ถึงไหนแล้วอยู่ในขั้นตอนของการทดลองอยู่หรือว่าเราพร้อมที่จะนำมาใช้จริงแล้ว
อืม ครับครับครับ จริงๆเราพัฒนามา2โครงการโครงการแรกเนี่ยจะเป็นยาที่เป็นยาที่คล้ายคลึงกับยาที่ต่างประเทศเขาเอามาขายแล้วกับอีกโครงการหนึ่งก็เป็นยาใหม่เลย
อันนี้ที่จุฬาทำขึ้นมา
ที่ จริงๆทั้งคู่เลยเราเป็น 2โครงการ
อืม ค่ะ
โครงการชีววัตถุคล้ายคลึงเนี่ยมันจะทำได้เร็วกว่าคือยาใหม่มันจะยากกว่าโครงการที่เป็นชีววัตถุคล้ายคลึงเนี่ยอันนี้มาจากความช่วยเหลือของประชาชนไทยช่วยกันบริจาคปีหน้าเนี่ยเราจะทดสอบในมนุษย์แล้ว
คือที่ผ่านมายังไม่ได้ทดสอบกับมนุษย์เลย
ใช่ที่ผ่านมาก็คือพัฒนาขั้นตอนกระบวนการในโรงงานต่างๆแต่ว่าพูดถึงว่าก็ผ่านมา 5-6 ปีก็ถือว่าเร็ววันนี้ที่มาคุยก็จะเป็นเรื่องอีกตัวหนึ่งคือตัวใหม่ตัวใหม่นี้ก็คือเราก็พัฒนาคู่ไปด้วยเพราะว่าเราต้องการจะให้ทรัพย์สินทางปัญญาของเราเป็นสิทธิบัตรของเราแล้วก็เราอยากให้มันได้ประสิทธิภาพที่อาจจะเหนือกว่าตัวต่างประเทศมีมาแล้วอะไรอย่างเงี้
ค่ะ ค่ะ
ย
อืม
ก็คือพูดง่ายๆก็ mission ของมหาวิทยาลัยก็คือเราทำทั้งคู่คือทำยังไงให้คนไทย เข้าถึงยาให้เร็วที่สุดบวกกับเรามีนวัตกรรมของเราเองด้วย
ค่ะ ถามถึงเรื่องต้นทุนในการพัฒนาโครงการนี้ค่ะคุณหมอพอเราพัฒนาเองวิจัยเองมันประหยัดกว่าที่เราไปจะนำเข้ายาเข้ามาไหมถ้าโครงการ2โครงการนี้มันสำเร็จขึ้นมาจริงๆอะค่ะ
ครับ ครับครับครับ แน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะ
คือถ้าเกิดซื้อยาก็คือเขาก็บวกกำไรอะไรเข้าไปถูกไหม โครงการที่เป็นชีววัตถุคล้ายคลึงเนี่ยอันนี้เราร่วมมือกับสภากาชาดไทยถ้าเกิดเราทำ success ตรงนี้
ค่ะ
ราคายาต่างๆเราอยากให้ผลักเข้าสู่สปสช.เลยเพราะฉะนั้นถามว่าราคาก็คือคนไทยก็คือเข้าถึง
ค่ะ
แต่เราก็ต้องพัฒนาการผลิตให้มันประหยัดที่สุดสปสช.จะได้ไม่ใช่มาเสียเงินงบประมาณมากเกินไปส่วนกลุ่มที่เป็นยาอีกตัวหนึ่งที่เป็นยาใหม่เนี่ยตอนนี้ยังเพิ่งทำในหนูทดลอง
ค่ะ อืม
แต่ว่าด้วยความที่ข้อมูลในหนูทดลองต่างๆมันดูดีมากๆแล้วสิ่งที่เราอยากเห็นก็คือว่ามันจะทำให้ประสิทธิภาพมันดีกว่าเดิมได้ไหมทางจุฬาลงกรณ์ก็มองว่าการที่เราเป็นร่วมมือ partner นะหรือว่าให้สิทธิ์กับบริษัทต่างชาติที่เขามีประสบการณ์เนี่ย
ค่ะ
มาร่วมมือกับเราเนี่ย
ก็จะเป็นประโยชน์มากขึ้น
มีโอกาสมามากกว่าต่างประเทศที่เข้ามาที่ชื่อ OncoSynergy เนี่ยเขามียาของเขาด้วยเป็นตัวใหม่ด้วย
ที่เป็นภูมิคุ้มกันบำบัด
เป็นภูมิคุ้มกันอีกตัวหนึ่งใช่ซึ่งตอนนี้เราก็มองว่างั้นเอามาร่วมกันได้ไหม
ค่ะคุณหมอ
ประสิทธิภาพมันจะได้สูงขึ้นหวังว่าอนาคตถ้ามัน success จริงๆเนี่ยประเทศไทยมีโอกาสเข้าถึงในราคาที่ต่ำกว่า
ค่ะ
ที่อื่นอันนี้ก็
ค่ะ
เป็นความตั้งใจของเราครับ
ค่ะพอมันเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันแล้วค่ะคุณหมอ
ไป ครับ
พอมันสมมติทดลองไปแล้ว work อย่างเงี้ยนะคะในอนาคตเนี่ยเราก็ต้องหาทาง
ครับ
maintain ให้ภูมิคุ้มกันของเรามันก็ยังแข็งแรงอยู่หรือว่ามีกลไกยังไงบ้างที่จะทำให้คนที่เคยป่วยแล้วสมมติรักษาหายแล้วไม่กลับมาเป็นมะเร็งอีก
อืม อืม จริงๆยากลุ่มเนี้ยยาไอตัว ชีววัตถุต่อ PD-1 เนี่ย
ค่ะ
จริงๆเขาก็ให้กันยาว <laughs> ก็มี
ยาวๆเลย
ยาวยาวเลยแล้วก็ช่วยให้ภูมิคุ้มกันมันก็ยังถูกกระตุ้นได้ต่อเนื่องแต่ก็ มีข้อมูลอีกอย่างอื่นอย่างข้อมูลล่าสุดเนี่ยเช่นการออกกำลังกายเงี้ยก็ช่วยอย่างเช่นคนไข้ที่เป็นมะเร็งเนี่ยหลังจากรักษาอยู่เนี่ยเราก็พยายามออกกำลังกายเนี่ยพวกนี้ก็เป็นอะไรที่มีข้อมูลว่ามันช่วยลดอัตราการกลับเป็นซ้ำข้อมูลค่อนข้างเยอะตอนนี้แล้วก็ ไอ้เรื่องจุลชีพในลำไส้มันอาจจะทำให้เชื้อจุลินทรีย์ประเภทที่ช่วยกระตุ้นภูมิเนี่ยอยู่กับเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมว่า
ค่ะ
อันนี้คืออนาคตที่เดี๋ยวคงได้เห็นเนี่ยว่าเราจะทำไงให้เราเมนเทน
ภูมิคุ้มกันของได้
ภูมิให้เราดีโดยที่ราคาเข้าถึงได้ <laughs> หรือว่าปฏิบัติได้
ค่ะ
นะฮะ
ถ้าเกิดโครงการของจุฬานี้สำเร็จค่ะคุณหมอไม่ว่าจะเป็นโครงการที่เราเตรียมจะทดสอบคนในปีหน้า
ครับ ฮะ ในคนฮะ
หรือว่าโครงการใหม่ที่เราร่วมมือนี้อยู่เนี่ยคิดว่าแนวทางการนำมาใช้จริงในประเทศไทยผู้ป่วยเนี่ยค่ะ
ครับครับครับฮะ ครับ อ่า ครับ
เราจะนำมาใช้ผลักดันให้เกิดขึ้นในโรงพยาบาลรัฐทั่วประเทศยังไงอยู่ในสิทธิ์ของประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือประกันสังคม
อ่าอ่า ฮะ ใช่ใช่ ครับ
ได้ยังไงบ้างแล้วราคามันจะเป็นยังไงคะคุณหมอ
ครับครับ ครับ ตัวที่เป็นคล้ายคลึงเนี่ยฮะ
ค่ะ
อันนี้เราวางแผนกับสภากาชาดไทยแล้วว่าดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราพัฒนาเอง ราคามันจะต้นทุนมันจะไม่แพงละคิดว่าน่าจะเข้าสปสช.ได้เราทำการวิเคราะห์ต่างๆแล้ว
ถูกกว่ากี่เท่าพอทราบไหมคะจากการ
โอ้เป็น10เท่าเป็น 10เท่าใช่ก็คือทำให้มันลงมาหลักหมื่นนะไม่ใช่หลักแสน
โอ้เป็น10 เท่า อืมค่ะ
อันนี้เรา confirm แล้วส่วนยาใหม่ก็ต้องอันนี้คงต้องรอดูว่า มันต้องไปผ่านหลายด่าน <laughs> ถ้ามัน success ขึ้นมาก็เราคงพยายามทำให้ขอพิเศษในประเทศไทย
ในจริง
ให้เกิดขึ้นได้จริงนะ
ค่ะซึ่ง
ครับก็ยังบอกไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยบริษัท OncoSynergy เขาก็อยากให้ประเทศไทยเข้าถึงตรงนี้
คิดว่ามะเร็งที่
ครับครับ
รักษาได้ด้วยวิธีนี้เนี่ย มะเร็งประเภทไหนพอจะตอบสนองได้ดีที่สุดหรือว่าได้ทุกอันเลยคะคุณหมอ
จริงๆตอนนี้ยากลุ่มเนี้ยที่เราทำยาคล้ายคลึงเนี่ยตัวที่เป็นของต่างประเทศเองเนี่ยเขาขึ้นทะเบียนได้ประมาณ40กว่าข้อบ่งชี้
เยอะมาก
ใช่ก็คือมะเร็งสำคัญ
ได้หมดเลย
ได้ใช่แต่ว่ามันแค่ว่าเปอร์เซ็นต์ตอบสนอง ไม่เท่ากัน
อืม
อย่างตัวที่เราจะทำเป็นตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นมะเร็งปอดในคนไข้ที่มีประวัติสูบบุหรี่อย่างเงี้ยฮะอันนี้ตอบสนองค่อนข้างดี
แล้วเอฟเฟกต์ผลกระทบเนาะอย่างเช่นบางคน
ครับ
คีโมอย่างเงี้ยเราจะรู้ว่าโอ้โหทรมานมากหลังจากนั้นผมร่วงเกิดเอฟเฟกต์ต่อร่างกายฉายแสงก็เหมือนกันอย่างวิธีภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยเราจะมีเอฟเฟกต์
อืม อืม อ่า ครับ อืม ครับ ก็จะน้อยกว่าโดยรวมจะน้อยกว่า
โดยรวมจะน้อยกว่า
เพราะว่าหลักๆคือมันไม่ได้ไปฆ่าเซลล์มะเร็งโดยตรงเราเห็นว่าให้เคมีแล้วผมร่วงต่างๆเพราะว่า
อืม
ยามันไปฆ่าเซลล์
ค่ะ
ใช่ไหมฮะกันเซลล์ที่แบ่งตัวเร็วๆ
อืม
ที่ไม่ใช่เซลล์มะเร็งก็โดนฆ่าด้วยเช่นเซลล์รากผมเซลล์ลำไส้ต่างๆใช่ไหม
อืม ค่ะค่ะ
แต่ยากลุ่มภูมิคุ้มกันเนี่ยมันไม่ได้ไปทำอะไรกับมะเร็งโดยตรงมันไปทำให้เม็ดเลือดขาวมันกลับมาทำงานแล้วเม็ดเลือดขาวก็ไปฆ่ามะเร็งอีกทีนึงการที่เม็ดเลือดขาวไปฆ่ามะเร็งเนี่ยเม็ดเลือดขาวมันเก่ง มันไม่ทำร้ายตัวเองเท่าไหร่จะจัดการมะเร็งเป็นหลักแต่ก็จะมีบ้างที่ถ้าเกิดบางทีบางคนอาจจะมีระบบภูมิคุ้มกันที่กระตุ้นง่ายอย่างเงี้ยก็อาจจะมีอักเสบแต่ว่ามันก็มีวิธีการจัดการอาจจะลดยาหรือให้ยาสเตียรอยด์ช่วยตรงนั้นไปฮะที่เป็นจุดเด่นมากๆคือมันสามารถทำให้มะเร็งเนี่ยถ้าเกิดมันควบคุมได้เนี่ยมันจะอยู่ได้นานๆมันจะไม่ค่อยกลับมาเป็นซ้ำใช่ใช่อันนี้ก็เป็นข้อดีเพราะว่าเหมือนกับพอภูมิมันแข็งแรงแล้วเนี่ยมันก็คอยเป็นทหารคอยตรวจตา
มันจะไม่ค่อยกลับมาซ้ำ เพราะค่ะ แรง ค่ะ
คอยเบรกไว้ตลอด
ค่ะ
อันเนี้ย
ซึ่งอันนี้จะรักษากินยาไปตลอดหรืออะไรก็ว่ากันไป
ก็ว่ากันไป
ค่ะ
แต่ว่ามันทำให้คนไข้อยู่ได้นานคนที่ได้ผลเนี่ย3 ปี 5 ปี
ค่ะ
กลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้มากขึ้น
ถ้าโครงการนี้สำเร็จได้จริงๆเนี่ยคุณหมอคิดว่าจะช่วยปูทางให้ไทยพัฒนาอุตสาหกรรมยาชีววัตถุโมเลกุลใหม่ของตัวเองเนี่ยต่อยอดไปได้ไกลอีกแค่ไหนคะ
ยากลุ่มชีววัตถุฮะ มันเป็นยาที่มาแล้วแล้วก็จะมามากขึ้นเรื่อยๆยากลุ่มนี้มันไม่ใช่แค่ยามะเร็งอย่างเดียวนะฮะเดี๋ยวนี้มีการรักษาโรคพวกโรคอักเสบ
ค่ะ อืม
แพ้ภูมิตนเองโรคข้ออักเสบ แม้กระทั่งโรคไขมันในเลือดสูง โรคหอบหืดก็มีโรคไมเกรนก็มีคือยากลุ่มที่แพงๆพวกนี้มันมีการพัฒนายากลุ่มนี้มากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
แล้วมันก็จะแพงทุกตัวเหมือนกันใช่ไหมคราวนี้มันก็คล้ายๆกับเป็นเวฟใหม่อะ
ค่ะ
ที่ถ้าเราไม่สามารถจะมีศักยภาพในการทำตรงนี้ได้เองเลยอ่ะมันก็จะไม่ใช่ว่าเข้าไม่ถึงแค่ยามะเร็งก็จะไม่เข้าไม่ถึงยาโรคอื่นๆด้วย
ตอนนี้ถ้าประเทศไทยเราไปเทียบกับต่างประเทศเนาะ
อืม อืม
ในระดับเวทีโลกเนี่ยเรามีความโดดเด่นในเรื่องของการรักษาโรคมะเร็งในระดับไหนเพราะว่าจะได้ยินอยู่เสมอว่าไทยเป็น
อืม อืม อืม
medical hub เนาะต่างชาติเข้ามารักษาที่บ้านเราเยอะแต่ในเรื่องของการรักษาโรคมะเร็งเนี่ยไทยเราแบบเป็นยังไงบ้างคะ
ครับใช่ใช่ฮะครับครับ เอาเราดีมากๆฮะถ้าเกิดเราไม่มีปัญหาการเข้าถึงอ่ะโรงพยาบาลระบบบุคลากรทางการแพทย์ของไทยอ่ะถ้ามียาฮะมาให้อ่ะเราเก่งอยู่แล้ว
อืม
เราเก่งมากๆด้วยต่างประเทศก็ต้องปีมารักษาประเทศไทยเลย